ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นะ วันนี้ก็มาอยู่กับบอสเสี่ยเจครับนะอยู่กับเสี่ยเจ พอดีป้าเบิ้มว่าจะทำงานชั่วโมงครับ ก็เลย มาวิ่งกับเสี่ยเจก่อนเนาะพี่น้องนะจากวันนี้เสี่ยเจนำไปลงไหนเนาะเดี๋ยวตามไปดูครับพี่น้องโอเคครับ ครับพี่น้องนะ แต่วันนี้นำไปดูงานเสี่ยเจครับผมครับ ว่าเสี่ยเจ ให้มาช่วยวิ่งเนาะ ของผมก็ของป้าเบิ่มเราก็ทำงานชั่วโมงก่อนครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้ว เลยถามเสี่ยเจเสี่ยเจก็เลยว่ามาช่วย มาวิ่งกับเสี่ยเจก่อนเนาะ เราตามไปดูครับผมว่า งานเป็นไงเนาะ ฝนตกหนักพี่น้อง ฝนลินๆนะครับผม โอเคครับ พี่น้องเสี่ยทิวกำลังมาเนี่ย นะ ที่วันเดียวกันนะครับผม ของเสี่ยเจเราวันนี้ วิ่งของเสี่ยเจครับวันนี้เนาะป๋าเบิ่มยุดทำชั่วโมงครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันพี่น้อง ถ่ายทีมงานไม่ทันเนาะเพราะว่า ตัวไม้กันสั่นไม่ทำงานพี่น้องเนาะ ก็เลยนี่ทำงานได้แล้วครับผมเมื่อกี้ทางนานครับพี่น้องเลยทีมงานเราแต่เหลือแล้วเนาะ จะถ่ายรถทีมงานให้ดูครับเลยถ่ายไม่ทันครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วผม ไปพี่น้องเราตามไปดูครับผมเนาะ ครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันพี่น้องก็กล้องจับไม่ได้เพราะไม้กันสั่นจับไม่ได้ครับ เสี่ยแจ็คเรากำลังใส่ แต่ถ่ายทีมงานเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ หลายคันอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายดูเนาะเรื่อยๆครับ ทีเทก็ถ่ายไม่ทันพี่น้องเพราะว่าผมขับได้ถ่ายได้ครับนะ มันก็เลยยังว่าแหละพี่น้องถ่ายไม่ทันนะ แจ็คถ่ายไม่ทัน ไม้กันสั่นมันโอ้ยทำยาก <laughs> จับจะถ่ายสมมติถ่ายไม่ทัน <laughs> เขาแต่เลยก่อนจ่อยเว้ย <laughs> โอเคสามารถเรา ตัวนี้เครื่องแดวูนะครับ นี่ แดวูนะ ไป แจ็คไปแล้วครับผม แจ็คไปแล้วแจ็คไปแล้ว โอเคครับ ต้นกระลินครับพี่น้อง นะ ฝนตกแดดออกครับ อยู่กับเจ้าแดวูครับรถเสี่ยเจวันนี้นะ แดวูครับตัวนี้นะ ตัวนี้เครื่องหกสูบบ้างผมว่าหกสูบแหละพี่น้อง นะเป็นเครื่องแดวูครับ